ไอ้กี้หันหลังดู ไอ้กี้หันหลังดู กินได้ไหมลูก เราบอกให้ยูลืมตา
ซันบ๊ายบายนะลูก บ๊ายบาย
หยุด หยุด
โอ้ยมันจะกระโดดเข้าไปแล้วนะระวังนะ
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
เย้ แล้ว
แล้วก็ดีด้วย
อ่าเด็ก
ชิมดูก่อน
ไม่ไม่เอามือจับไม่เอามือจับ เดี๋ยวพี่ป้อนให้เองไม่เอา
เผ็ดไหม เผ็ดไหมเออชิมชิมดูก่อนลูกเผ็ดเหรอ
แม่ใส่พริกทำไมอ่ะ
อร่อยไหม อร่อยไหมบอกก่อน อร่อยไหม
ๆเจ้าของมันเกิดไม่ไหนเนี่ย
อืม
เกิดเยอะๆหน่อย
เดี๋ยว
เออ เว้ยดูมึง
แต่ก็มีมีตู้
กดมาเลยใส่ในหม้อกุ้งเนี่ย แกจะกินลูกชิ้นปลากับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยกูทำเหมือนไม่ได้ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดไปแกดิ
ไม่ได้ไข่เฉยเลยนี่
ไหน
เนี่ยไข่มึงนี่
เหลือแต่เนื้อนะ
เครื่องนึงมึงเอาปลาหมึกอ่ะมาเทลงในนี้เลย
ตรงนี้หายไปไหนอ่ะ
ไม่ต้องปรุงเองเออ
ไปดิเหมือนเอา
หายไปแล้ว เอาไม่กินอ่ะ
เจมไม่ซดน้ำซุปอ่ะลูก จะบอกเออน้ำนี่น้ำแข็งนะ
เดี๋ยวก่อน ไอ้แขกได้ละ
เอล เอลลี่
อ๋อ
เอลลี่มันเล่นกับพี่ๆไหม
แป๊บนี่ดีไปปั๊มนึงนี่
เที่ยวเล่นกับน้องบ้างไหม
นี่
อาจารย์
เฮ้ย
อาจารย์
ของเอลลี่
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 เนื้อมันเหนียวไหม
อ๋อ
ได้ไหม
ไม่เหนียว
ซื้อเครื่องหมักที่บิ๊กซีมา หมักเนื้อเครื่องหมักเนื้อของบิ๊กซี
ไม่เหนียวนะ
ไม่เหนียวนะนุ่ม
ได้เหรอ
นุ่ม
อยู่นะ
ไม่เคี้ยวแบบ
โอ้ยน้องฉันจะยิบเหยียบโป่งพันใจ
นี่นี่กินเลยไหม
นี่พี่ถ่ายเด็กๆมากกำลังเล่นกันสนุกเลย
นี่กินเลยไหม
นี่เลย นี่กินได้เลย เลยสุ่มไปเลยก็ได้
ราชินีให้กับ คน
ค่ะฉันเป็นราชินีกว่า
นั่นนั่นนั่น
ไปไหนลูกน้องแดนไปไหนเนี่ย
เส้นไปอะไรเงี้ย
ลงทางนี้ลูกลงทางนี้
โอ้โห นางนี่หลัง
อ๋อใส่น้ำ
ลงตรงนี้ลูก
มันอันนี้มันไหม้
ลงทางนี้ลูก
ก็เลยใส่น้ำนี้
อาจจะกัน
ลงทางไหนลูกถนัด
ตักออกมันกินไม่ได้ นี่นี่จะต้มใช่ไหมใส่หม้อนี้หม้อ
สวัสดีขอบคุณครับ ไหนวัดไม่ใช่ ครับใหม่ขอบคุณครับ ท่านครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
ครับ
ก็หาแบบป๊าป๊าหันหน้าแบบป๊าป๊าขอบคุณครับลูก
นี่นี่ ขอบคุณครับตรงนี้ขอบ
ครับ
ครับ
ก้มหน่อย
Birthday to you.
นะ
Happy birthday to you.
ที่บัตเสียพร้อมสุดแล้วตอนนี้
Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ครับครับครับ
อ่ะ
Happy birthday to you.
อ้าว
เออ
อืม
เอาพร้อมยัง Day to you เออเออ
อ่า
Happy birthday to you เออเออ Happy
Happy birthday to Happy birthday to you.
To you เป่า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 
เอาเป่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 า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ลูก
แล้วไง
Happy birthday to you.
Happy birthday เป่า เป่าเป่าเทียนเป่าเทียน
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you.
เย้เป่าเป่าลูกเป่าเป่าเป่าเอาเป่าอ่ะเป่าเลยอ่ะเป่าเอาเป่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 าลูกเป่าเจ๊เป่าน้องลูก
อ่ะเป่าพี่เตียปับอ่ะสิ
เอาเป่าเป่า โอ้เก่งมากลูกเก่งมาก
เอาเป่า
เออ
อะไรอีกเร็ว
เออเอาเป่าอีเป่าลูกเป่าเป่า
อีกนิดนึงให้น้องให้น้องลูกให้น้อง ไอ้น้อง
เออ
ไม่เป่า
ใจเย็นเป่าเลยเป่าเลยลูกเป่าเลยเป่าเทียนก่อน
เป่าเลยเป่าเลยเป่าเลย
อ่ะบูเป่าเร็วเร็วเร็ว
เป่าเลย
บู
มันเขินนะ
เป่านี่ได้กินได้ไหม
อ่ะช่วยน้องช่วยน้องเลยหนึ่งสองสาม
อ่ะช่วยน้องน้องเป่าเป่า
เย้
ของขวัญของขวัญ
อ่าอ่าเจ้าของวันเกิด
เอาเจ้าของวันเก
เดี๋ยวให้เจ้าของวัน
ิด
อ่า
เกิด
เย
อ่า
ก่อนเอาพี่เจียถอยมาก่อนพี่เจียถอยก่อน
้ อ่ะหันหน้าไปหานู่นหันหน้าไปป้าป้าลูก
อ่ะนี่ของน้องอาจารย์
หาป๊าป๊า
เย้ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเย้เดี๋ยวทำสิเย
เย้
้
อ่าเอาเล
อ่า
ย
เอาของพี่กวาเตียให้
อ่ะ เดี๋ยวนี้ของพี่คิ
เอาของพี่คิว
ว
อ้าวมองกล้อง
อ่ะพี่คิวพี่คิวให้น้อง
อ่าพี่คิว
อ่ะ
เปล่าฉันให้คิว
อ่า
เอาเหรอ
เอาเลยนี่มา
ยือ้าว
อ่ะอ่ะโอ้
น้องกะละมังออกก่อนสีได้ลูก
โอ้ยของหญิงโอเค
<laughs>
ไอ้กะละมังนี่
เย
อ้าว
้โอเคอ่ะ
ไป พี่เสียมาพี่เสีย
ของใคร พี่เสีย
บอกพี่เสียหน่อย
ของพี่เสียหน่อยอันนี้ของลูกเดี๋ยว
ไม่ใช่ของพี่เสียนี่
เดี๋ยว
อ่า
พี่เสียตัวใหญ่แล้วไป
อ่านั่นดูดูดูเจดูเจจ้ะดูเจดูเจึ
หน่ง
หันหน้ามานี่
เอาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ไม่ถ่ายกับนายเพราะว่านายเป็นคนให้
อ๋อถ่ายรูปกับมาโอเคโอเคโอเค
ให้ลูก
อ่า
อ่าเดี๋ยวไปถ่ายรูปกับมะ
อ่าจ้าเออ
มาของขวัญมิดเร็ว
อ้าว
อ่า
อ้าว
กูปรับกูปรับ
กูปรับ
อ่ะ
เป้
มิดให้ของขวัญมิดให้ของ
เอ
ง
ขวัญ
เอาไหมเอาไหม
อขอบคุณครับก่อนลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครั
เอาไหมเอาไหม
โอ้นี่ก็งงก็งง
บงงของลูกของลูก
งง
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ของลูก ของลูก
อ่า
คร
มา
อ่า
ับขอบคุณครับ
เอาให้เอาให้ ไม่กล้าเลย
ไม่กล้าเหรอ
แกะไหมแกะไหม
อันนี้ของใคร
ของน้องเอลดี
ของของน้องเอลลี่โอ้มีน้องเอลลี่ด้วยเหรอ
เอลลี่ เอลลี่หมักยำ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 ขอบคุณจ้า
ขอบ
หลับอีกแล้ว
เนี่ย
นี่
จับแล้วเนี่ยมา
เอา
แกะ
ตายแล้วน้องเอลลี่ก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนกับพี่เจก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปให้
เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะอ่ะ
เจ๊อยู่นี่ลูก
โอ้ของเอลลี่
โอ
โนโนโน้โนโน
เฮ้ยเจ้าสิงโตเฮ้ย
โอ้สิงโต
นู่น
สิงโต
เอาน้องจะแกะ
อ่า
เอามองก็โอ้ลูกโอ้
สิงโต
ดูเขาแล่รถน้องก็ย่อรถ
เล่นวุ่นวายไปเนาะ
ทำไม่ถูกแล้วก็อารัม
ไหนกล้องไหนอ่ะ
สิงโตอุ้ย
โอ้เขาชอบเขาชอบ
ชอบ
โอ้
เฮ้ย
ย
ไวปั่นมากนะ
ไปหามาจากลำพูนน่ะ
โอ้
อุ้ยน่ะ
อุ้ย
มันหาอย่างเนาะสิงโตเนาะ
โอเคไหม
โอ้ต่อไปน่ะลุงเทียนด้วย
อ้าวลุงเทนลุงเทนรถลุงเทน
อ้าว
มามาทางนี้ลูกมา
เฮ้ยอะไรอะตัว
ทางนี้นะลูกมา
โอ้
อืม
เห็นไหมเขาแล่รถ
อ่าหอจาน
อาจารย์ทำไงก่อนลูกทำไงก่อนทำไงก่อนลูกทำไงก่อน
เอ้ยขอบคุณครับ
คุณคร
โอเคัเอาเอา
บ ครับ เขาเล่นอยู่นานแล้ว
อุ้ย
อ่าแล้วหอรัสเซีย
เขาเล่นอยู่นานแล้ว
ของน้องบาเตีย เอาลูก
เอามาป้าดิสิอ่ะ
มาเจียขอบคุณค่ะ
ค่ะว้าวเบบี้
ป้า เอ๊
น้องคิว
โอ้
คิวเอ้า
เอาบ้านกินปลาเหรอ
เจ๊ไอคิวดูสิ
ไอ้ยี่ของกินได้แล้ว
เจ๊ดู
อู้สวยมาก
โอ้
พี่จ๋าดูของน้องเสีย
ได้นาฬิกาเป็นไรลูก
นาฬิกา
โอ้สิงโต
อ่ะแกะ
ดู
ซักมันแล้วแม่หัวมันหน่อยไปหน่อย
เออเขาอีเต้น
อะไรอ่ะได้
ไปไหนไปแล้วเพลงไปเต้นเพลง
อะไรเอ่ย
ถ่ายวิดีโอ ถ้าถ่ายวิดีโอปุ๊บเห็น
นี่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 ไปไปไปแกะ
แกะให้หน่อย
มานี่แก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
น้าแกะหน่อยน้าแกะหน่อย
คุณวายขนาดไหน
<laughs>
อ๋อช่วย
โอ้
ช่วยลูกแกะหน่อยสิ
อะไรอ่ะ
เอออาเซีย
พอแก่ปุ๊บนะมันเล่นอันนี้
อาเซียได้แล้ว
พอสักพักนึงเดี๋ยวมันเล่นอันนี้
อะไรอ่ะ
อันนี้ใครให้ลูก
อุ้ย
อันนี้ของใคร
ลุงเทนให้น้องเสีย
อันนี้ของลุงเทน
นี่แกะเอง
ของลุงเทน ถือไปถือไปขอบคุณลุงเทนก่อนไปไปขอบคุณลุงเทนตรงโน้นไป ไปขอบคุณก่อน
ไป
อันนี้กิฟต์ของกู
ของมา เฮ้ย
ของลุงเทนเป็นตุ๊กตานะน่า
ขอบคุณมา
อาซันอาซัน
รักมากเลยอ่ะ
อาซัน
อาจารย์นะ
ไปเบีย
อันนั้นของพี่คิวนะน่ะ
เอาไม้ไปเบียร์
อุ้ยอะไรเนาะ
ลูกบาเจียลูกตายแก่ให้แล้ว
อ่ะ
ขอบคุณค่ะยายแก
เอาลูกไป
ว้าว
แกะแกะดู
ไอ้ได้อันนี้
แกะดู
ยก
ซานซานนี่ของลูกมาดูซิอะไรเนี่ย
คืออะไร
ลูกบอลแบบ
ว้าวกินได้อันนี้
เหมือนลูกบอลคืนชีพอ่ะ
ของจาน
นี่นี่ของลูกอยู่นี่
ของจาน
ไม่ใช่
ไปนะเนี่ย
แกะนี่มาเดี๋ยวป้าไม้แกะให้
อันนี้คือขนมไอคิว
จานแล้วก็ แล้วก็กินไป
ตายแล้ว
เดี๋ยวนะ
แย่งกันแย่งกัน
ไม่รู้มันเล่นได้ป่ะนะไม่ยังไม่เคยลอง แป๊บนึงแป๊บนึงรอก่อนเดี๋ยวมันเด้งดึง
ไหนไหนดูสิ
ยกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยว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 รอก่อนอ๋อมันยังไม่หมุนเชือก
อะไรอ่ะ
เนี่ยโยนโยนนะ
คิว โยนไหนโยนไหน
โยนออกมา
เออ
เฮ้ยอันนี้ของใคร
ไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่งกันปล่อยปล่อยน้องเล่นก่อนลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกไปก่อนไปก่อนดูอาจารย์ดูอาจารย์ดู
ได้เลยเอาเยอะเลย
โอ้ย ถือนี่ก่อนถือนี่ก่อน
เดี๋ยวโอ้ย
ชันชัน
เดิน
มันแดงได้ อุ้ยอะไรน่ะ
จริงจัง
จริงจัง ไปจังหัวปูดเลย
มา
จริงจังหัว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันจะโดดขึ้นเอง
จริงจังหัวปูดจริงจังหัวปูด
เหรอ
จริงจังหัวปูด
มาไป
เย้
โดนโดนโดนมาเนี่ยเดี๋ยว
ลองดีกัน
ชอบชอบชอบจริงจัง เออเย้
จะเราจะยีไป
เออไปเล่นกองยังไงไปเล่นกอง
โดชอบเล่นกอง ตีจะแล้วว่าเล่นกองต้องแก้กันเลื่อนเลื่อนละเล่นกอง
ดูวิดูมาไอ้โยนปลา
เข้าใจเจอนี่เด็ก
ส่งมาให้ก่อน
รอก่อนนะ ดูวิดูลองดู
น่ารักเนาะ
เอ้าลงเข้าไป
เอาของน้องกระเทียเก็บเลยลูก
เสียไม่เอาเลยวันนี้
จะเอา
นี่ลูกจริงจังเหรอลูกไหนดูสิ
จริงจังหัวปูด
โอ้จริงจังจริงจัง
จริงจังจริงจังหัวปูดดู
ไอ้สิงโตลูกไปไหนสิงโต สิงโตลูกไปไหนครับ
นี่
อยู่นี่สิงโต มีจริงจังมีสิงโตด้วยเหรอลูก
รถ รถรถอีกรถอยู่ไหนครับรถรถบรรทุกรถบรรทุกอยู่ไหน
รถอยู่ไหนอ่ะ
รถอยู่ไหนรถ
อยู่ไหนรถอยู่ไหนรถลุงเคนน่ะ
รถบรรทุกอยู่ไหน ซันรถอยู่ไหนลูก
ไปอ่ะไปล้างคอโอเค
นี่รถใครอยู่นี่ ซันรถใครอยู่นี่ลูก
นี่กล้องใกล้เลยนี่ไม่ได้แก
ไม่เล่นแล้ว
ซัน
ยังทิ้งกันเลย
ไอ้มันลูกบอลเนี่ย
ห้องใกล้นี่ยังทิ้งกันเลย
เอาใจ
ห้องซัน ห้องซัน
ไอ้กี้ได้นี้
นี่รถนี่โอ้
นี่
รถด้วย
ก็ตุ่มแล้วเนี่ยใกล้นี่
อ๋อเขาบอกให้
ของวิทย์น่ะของวิทย์น่ะไม่ได้แกะเลย
กล่องนึงอ่ะของวิทย์อ่ะกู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 ได้ไงน่ะแกะเลยกูกู
ของวิทย์ดูซิอะไรเนี่ย
แกะดูซิของวิทย์เนี่ย
เดี๋ยวก่อนโยนก่อน
โอเคเลย
โยนกี่เด้งนะ
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรมากเซ็ตโกโกวา เซ็ตโกโกวา
โอ้ ลุงตู่
ใส่เลยดีกว่าใส่เลยดีกว่าเนี่ย
ว้า วทำไมน่ะสวยจังเลยน่ะ
ครบเซ็ตโกโกวาแล้วนะ
เอาเลยครบเซตเลยสามคนพี่น้อง
อุ้ยใส่เลยใส่เลย
เลยน่ะ
<laughs> สไปเดอร์แมน
ใส่เลยเนี่ยใส่เลยเนี่ยเดี๋ยว
มาระวังยุ่งมันนะ
จับ
ปะ พี่ระเบิด ระวังหลอดนะ
อ๋อใส่นี้โอเคโอเคเดี๋ยวใส่ไปเที่ยววันหลัง
ระวังหลอดนะ
โอ้ยโหล
เกาวีครับดู
คือเซ็ตโกโกวาหมดเลยเหรอ อันนี้ต้มยังเลยนี่ไง
มา อย่าเข้ามาใกล้ อย่าเข้ามาใกล้มัน โอ้โหกระเด็นสูงเลย
ใส่มานี่เลยเป็นเรื่องของตัวเองเลย
โอเค โอ้ย
เค้กนี้ไม่ค่อยอร่อย
เลยแล้วไม่อร่อยเหรอ
น้องตกใจลูก
เอา
ลืมบุ๊กฟิงเอา
เดี๋ยวก่อน
สองสาม
ดึง
อย่าบอกนะว่าไม่หลอก
หนึ่ง
เอ๊ะ
สอง
มันต้องก่อนลาว
เย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
้
พี่มาเซียมาตรงนี้เร็วมาตรงนี้
มาเร็วไอ้คิว
มาเซียพี่มาเซียไม่กลัวเลยเนี่ย
เอา
เดี๋ยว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 
หนึ่ง
มีอีกมีอีกค่ะเสีย
เอาสิอุ้มสิ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง เอ้า สุดยอดเลย
ยาวพี่เดยาวพี่เด
เอามีอีกมีอีก
เอ้ยของน้องเอลลี่นะอย่าแก่ลูก
โอ้
ใครแกล้งลูกเหรอ
เอลลี่ตื่นด้วยเหรอ
เด็กแกล้งเหรอ
โอ
หนึ่งสองเอ้าตั้น
้ย
หนึ่งสอง
เนี่ยเนาะแกล้งลูกเหรอ
พอดีเลยอะน้องคิวดูดิ
แต่เออน่ารักเนาะ
เอาครบไหมจะทิ้งนะจะเอา
เขาพี่ปัดเนี่ย
นี่มันเตียเป็นดาวเนี่ย
เก็บทิ้งนะ
อ๋อ
ซักซักไปเลยลูกเดี๋ยวเอากลับไปด้วยนะลูกเดี๋ยวลืมจะได้ขายของกับมะเนาะ
ใช่ใช่เป็นดาว เหรอ
ขายของขายของเยี่ยมค่าไก่
จานนี้ก่อนจานนี้ขึ้นเดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันขึ้น
พ่อค้าขายไก่
เดี๋ยวมันขึ้นเอา
แล้วลูกหมดแล้วลุกขึ้นเลย
พอแล้วลูกหมดแล้วมามามา พอแล้ว
หมดแล้วครับ
เม็ดเม็ดน้องจะเป็นน้องเสีย
เอานี่นี่นี่ตามนี้ก่อน นี่นี่
โอ้ย
ตามนี้ก่อนตามนี้ก่อนหนีหนี
หนีมาลูกหนีมา
หนีนี่ก่อนตามนี้ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนคิวลูกก่อนเอาตีนออกก่อน
ไอคิวหนีเร็วหมดแล้วหมดแล้วลูก
เอาตีนออกก่อนเอาตีนออกก่อน
หมดแล้วครับ
ไอคิวห่วงของเล่นจริงๆสุดยอด
แล้วมันห่วงของเล่น
เนี่ยเนี่ยสีน้ำตาลเนี่ย
ห่วง
ปากลูก
ดีแล้วแหละ เนี่ย จะได้เก็บให้หมดทุกชิ้นเลย
มีสามเหลี่ยมอยู่ เออสามเหลี่ยมนั่นไงอ่าเจอแล้ว
ถวายอะไรยังพอแล้วอะไรยัง
หมดแล้วอะไรไม่รู้ อะไรหมดแล้วนะ
มีไหมมีของเล่นอีกไหม
หมดแล้ว
ไม่มีนะ ไม่มีนะ มา
เยี่ยมก็ขึ้นกับเย้ของมาบอกนี่ก็บอกเลยเนาะ ไปเร็วไปเร็ว
ตันครับไปไหนลูก
ไปไหนมาเล่นของเล่นกันดีกว่า
ไหนสิงโตอยู่ไหนลูก สิงโตอยู่ไหนครับ
นี่ของเล่นอย่างเงี้ยไอ้คิวของ
ใครนี่ใครนี่
จัง
จังแล้วจังเอาถุงที่โอ้โห
จริงจังหัวปู
เนี่ย เนี่ยภาษาอังกฤษขึ้นเลยเนี่ย no
วันศุกร์
ตัวมาอีกแล้วตัวมาตัวตัว
ว่ามันฟุ้ง
ตัวนี่เหรอ เนี่ย เอาส่งไปไหนกันใจ อืม
ลูกหิวอะลูก
ส่งไป ไหนกันใจ
อย่าลืมลงมา
ก็กินข้าวกันแล้วนี่มา
เขาบอกเขาเผ็ดเขาเริ่มเริ่มจะกินข้าวแล้วเขารู้ว่า
ไงเรื่องจะกินอะไรแต่ไม่ก็มาให้ อร่อยเลยลูก